เอาค่าจอดเท่าไหร่
ไม่มีที่ จะจอดนะครับ
ไม่ถ้าจอดจอดเท่าไหร่
อะไรครับ
จอดเท่าไหร่
ตรงนี้ไม่มีที่ครับ
ไม่ถ้ามีจอดเท่าไหร่
อยู่ข้างหน้าครับ
เท่าไหร่เท่าไหร่
ประมาณ40 บาทครับผมต่อครั้ง
40 บาทบอก แล้วของใครมันเป็นเจ้าของเนี่ย
อะไรครับ
ของใครเนี่ย
เฮียอะไรครับผม
เฮียเล็กไหน
พิโลกครับ
พี่โลก
ครับผม
ได้รับอนุญาตจากใคร
อะไรครับ
ได้รับอนุญาตจากใคร
เขาขออนุญาตจากตำรวจครับ
ตำรวจเหรอโอเค
ครับผม
ค่าจอดเท่าไหร่อ่ะ
ไหนครับผม
ค่าจอดเท่าไหร่
ค่าจอดนะครับ40 บาทครับ
รถหายรับผิดชอบไหม
ไม่ครับอันนี้ให้เพื่อนให้เช่าสถานที่จอดเฉยๆครับผม
อ้าว
ครับผม
อ้าวแล้วไม่หายรับผิดชอบแล้วจะมาฝากได้ไงอ่ะ
ครับ
ฮะ
ไหนครับผม
ถ้าหายไม่รับผิดชอบ
อันนี้เขา ให้ลงตามบัตรนะครับ
เหรอ
ครับผมก็ผมก็เป็นลูกน้องเพื่อนอีกทีหนึ่งครับเขาสั่งมายังไงต้องให้ทำอย่างนั้นครับ
เออ เออ
รถระวังรถด้วยครับ